สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับทางบิ๊กซี
ครับผม ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่เป็นส่วนหนึ่งของ Big C ในวันนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับ
อืม อืมปกติเราเป็นแบบว่าเวลาช้อปปิ้งซื้อของในบ้านเราจะเป็นคนซื้อเองหรือเปล่าหรือว่าคุณแม่
อืม จริงๆอ่ะคือเวลาช้อปปิ้งอ่ะผมมาเป็นคนซื้อเองเลยครับผมเพราะผมมาชอบไปเดินซื้อแบบช็อปของใช้อ่าในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับแบบพวกเครื่องใช้ต่างๆอะไรเงี้ยก็เลือกมา
อืม อืม อืม
Big C
อืมอ่าโอเคแล้วปกติเราจะแบบไปไหนแผนกไหนบ่อยสุด
ไป
แผนกไหนบ่อยสุด
แผนกไหนบ่อยสุดใช่ไหมฮะจริงๆผม แผนกไหนบ่อยสุดผมจะไปแผนกที่อ่าเป็นเครื่องเครื่องใช้ส่วนตัวเขาเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
ของใช้ส่วนตัวว่า
ของใช้ส่วนตัวพวกแบบอ่า สบู่ยาสระผมอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋ออันนี้คุณรับบทพ่อบ้านเหรอ
ใช่ครับจริงๆแล้วผมเป็นพ่อบ้านมานานแล้วนะ
คุณเป็นพ่อบ้านใจกล้าหรือว่าอะไร
โอ้ยก็ไม่กล้าหรอกครับ <laughs> ไม่ไม่กล้าเป็นพ่อบ้านใจกล้าหรอกครับ
เออ อ่ะแล้วงั้นให้คุณมาฝากหน่อยสิให้แฟนๆแบบปีใหม่นี้มาช้อปปิ้งกันที่บิ๊กซีหน่อย
ได้ครับผมก็ ปีใหม่นี้นะครับผมอยากจะฝาก Big C ด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ Big C Fiesta Party นะครับก็มีโปรโมชั่นหลากหลายเลยนะครับผมรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับอยากจะฝาก Big C ด้วยนะครับ
อ่าอ่ะพูดถึงหน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็ เป็นไงบ้างใช่ไหมครับก็ช่วงนี้ก็เหมือนได้เบรกไปเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมก็ตอนนี้กำลังเตรียมตัวสำหรับโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับผม
อืม ในก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าประเทศไทยไม่มีบอสเลยนะห่างหายไปนานมาก
อ๋อประเทศไทยไม่จริงเหรอผมหายไปนานเหรอ
โอ้ยพวกคุณไปคุณพวกคุณไปทัวร์นานอยู่เหมือนกัน
อ๋อใช่ใช่ครับไปทัวร์เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องไปทัวร์อีก
เออ
ก็กลางเดือนนี้ก็มีไปญี่ปุ่นอีกใช่
อืม
นะครับ
เป็นยังไงบ้างไปต่างประเทศได้ไปหลายประเทศเลย
ก็รู้สึกว่า คือจะไปตั้งแต่ช่วงกลางๆปีเลยเนาะจนมาถึงตอนนี้ก็สิ้นปีแล้วก็รู้สึกว่าเราได้รับความรักจากอ่าพี่ๆแฟนคลับเยอะมากๆนะครับผมก็อยากจะ
อืม
ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณแล้วกันครับผมขอขอบคุณอ่าทุกๆคนเลยนะครับผมที่ support เนาะแล้วก็อยู่ข้างๆกันมาตลอดนะครับผม ทั้งอ่าพี่ๆ inter fan ด้วยแล้วก็พี่ๆแฟนคลับชาวไทยด้วยนะครับก็ทุกคนเป็นอ่าเขาเรียกว่าอีกหนึ่งกำลังใจหรือว่าอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนของผมเลยแล้วก็ของพวกเราทั้งสี่คน
อืม
Love in the Air ด้วย
อืม เรียกได้ว่าบรรยากาศรักก็ on air มา
ครบ
กำ
อ่า
อืม
ใช่ครับผมก็ครบครบหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอ่าไม่กี่วันนี้ก็ที่เชียงใหม่ครับก็จะมีอ่า
ใช่ไหมคะ อืม
fan meeting น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
อุ้ย
หรือเปล่า ไม่แน่ใจนี้ต้อง
หรือเปล่า
ไม่แน่ใจแต่แต่คิดว่าคือเราเดินทางกันมาค่อนข้างที่จะแบบ คือ
ยาวนานเหมือนกัน
ยาวนานพอสมควรแล้วครับผมก็ อยากจะเขาเรียกว่าไงอ่ะอยากจะตอบแทนความรักของของทุกๆคนให้แบบให้ครบให้ถึงที่ที่สุด
อืม เรียกได้ว่า day one ตั้งแต่ on on air ไปจนถึงจบจนนี้เรียกได้ว่าเรามีงานยาวต่อเนื่องมาหนึ่งปีเต็มกับการทำงานที่แบบว่าแทบจะไม่มีวันหยุดเลย
อ่ ใช่ครับผมก็จริงๆแล้วคือเราก็ถามว่ามีวันหยุดไหมก็มีมีบ้างครับผมที่ได้หยุดอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดครับผมพยายามแบบอ่าเราเราตั้งใจว่าเราอยากจะมอบความสุขเนาะก็ตั้งใจกับตัวเองว่าอยากจะมอบความสุขให้พี่ๆแฟนคลับหรือคนที่รักเราให้เขามีความสุขที่สุดให้เขาแบบให้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการใช้ชีวิตนี่แหละครับก็เลยมันก็เลยเป็นกำลังให้เราแบบรู้สึกว่าในทุกๆวันเราอยากจะมอบความสุขเราอยากจะมอบเสียงหัวเราะมอบรอยยิ้มให้กับทุกคนครับ
อืม อืม อืมเรียกได้ว่าวันนี้แฟนๆก็มารอตั้งแต่ห้างเปิดเลยก่อนห้างเปิดด้วย เป็นยังไงอันนี้เรียกได้ว่าอีเวนต์แบบ ไม่ค่อยคุณไม่ค่อยออกอีเวนต์เดี่ยวเท่าไหร่หรือเปล่าใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมก็จริงๆก็ มารอกันตั้งแต่ ห้างเปิดเลยใช่ไหมครับ <laughs> ครับผมก็ ก็ ดีใจมากๆเลยครับผมที่ทุกคนก็รักและก็ support เนาะทุกคนก็เต็มที่เลยทั้งๆที่วันนี้ก็เป็นวันที่แบบบางคนก็อาจจะลางานมาหรืออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากจะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณจริงๆจากใจเลยครับที่มาหามา support อย่างนี้นะครับผม
อืมเรียกได้ว่าแรง support ของแฟนๆมันมากจนทำให้เรา บอสกับโนอึลแล้วก็ฟอร์ดพีทเองก็ได้มีซีรีส์ต่อเนื่องขึ้นใหม่เรื่องหนึ่ง เป็นไงบ้างกับซีรีส์เรื่องใหม่ที่ถูกเปิดตัว
ครับ ครับผมก็ <coughs> ซีรีส์เรื่องใหม่ใช่ไหมครับผมก็ของผมก็จะเป็นอ่า The Boy Next World นะครับผมก็คู่กับน้องอุ่นเนาะแล้วก็มีของ Ford Peach ก็เป็นอ่า ต้องรักมหาสมุทรนะครับผม
อืม
Love Sea นะครับก็จริงๆอยากจะฝากอ่าซีรีส์ทั้งสองเรื่องนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นอ่านิยายของพี่เมย์เหมือนกันนะครับผมก็จริงๆเราทั้งสองเรื่องเนี่ยมีการเตรียมตัวที่แตกต่างกันนะผมมองว่านะเพราะว่าอ่านตัวเนื้อเรื่องหรือว่าตัวอารมณ์ของของซีรีส์เนี่ยก็อาจจะต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเงี้ยก็อยากจะฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผม
อืม เรียกได้ว่าแรง support แฟนๆไม่แผ่วจนเรา มีซีรีส์คู่ต่อเนื่อง
ได้
อ่ะเราพูดถึงการทำงานของเรื่องใหม่น่ะเราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
ครับผม ก็จริงๆคือตอนนี้เราก็ได้มีการอ่าอ่านบทอ่าอ่านตัวในเรื่องครับผมตัวซีรีส์ของ The Boys Next World นะครับผมว่าเอ้ยเนื้อเรื่องเป็นยังไงทั้งทั้งทำการบ้านกับตัวละครครับผมเพราะผมเล่นเป็นพี่สรัตเนาะก็ต้องไปเวิร์กช็อปครับผมเวิร์กช็อปตัวเองก่อนณณณขั้นต้นตอนนี้นะครับผมก็ไปอ่านแล้วก็ตีความวิเคราะห์ว่าเอ๊ะพี่สรัตเนี่ยเป็นคนยังไงนะอะไรเงี้ยครับผม ก็ได้เป็นเบื้องต้นก่อนจริงๆตอนนี้ก็มีหลายโปรเจกต์ อยู่เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้มีแค่ The Boys Next World ด้วยใช่
อืม อ่ะ ถามถึงบทบาทอันนี้ก่อนคือมันแตกต่างหรือใกล้เคียงกับตัวเรายังไงบ้าง
อ่าตัว The Boy ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ก็จริงๆถามว่าแตกต่างกับตัวเรา หรือใกล้เคียงใช่ไหมครับผมว่า ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตัวผมเลยเพราะผมเป็นคนที่ เป็นคนแบบเฮฮาชอบแบบชอบทำให้คนมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่สรัตเขาจะเป็นคนที่แบบเย็นชาแล้วก็เป็นคนที่นิ่งเขาจะมี character ที่ อ่าแตกต่างจากพี่พายุเหมือนกันนะครับเพราะพี่พายุเขาจะมีความแบบความเท่ความขี้เล่นความแบบอ่าเราลูกชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าพี่สรัตเนี่ยจะเป็นแบบ
ที่เล่น
นิ่งแบบ เย็นชาเลยคนจะอ่านใจเขาไม่ออกเลย
อืมเรียกได้ว่างานนี้เราก็ต้องทำการบ้านหนักคุณ
หนักพอสมควรเลยครับสำหรับอ่า The Boy Next World ครับ
คุณพูดว่าคุณไม่ได้เตรียมตัวเรื่องเดียวอ่ะเราก็แอบเห็นว่าคุณก็มีการแบบไปขึ้น fan meet ของเพื่อนๆ
อ๋อ
ข้างแบบค่ายอื่นอะไรอย่างงี้
ครับผมก็
ได้ไปได้ไปขึ้น fan meet ของหนูเจมเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ fan meeting ของเนทเจมที่อ่าฟิลิปปินส์ใช่ไหมครับของพี่เนทกับกับเจมเนาะก็จริงๆคือรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่
ใช่
<laughs> เป็นเกียรติมากๆเลยเนาะเพราะเราไปแบบแบบไปร่วมมอบความสุขให้กับแฟนๆที่ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
พี่เนทกับเจมส์น่ารักมากเลยนะเพราะเราไม่เคยทำงานร่วมกับอ่ะคนอื่นเลยเนาะใช่ไหมผมก็เลยไปแบบเออเขาดูแบบเขาเป็นคนที่แบบน่ารักเขาดู enjoy เขาอบอุ่นเขาแบบ take care ดีมากเลยครับแล้วก็แฟนๆทุกคนก็แบบก็รักแล้วก็ support
อื ม
แล้วก็นี้เป็นเรื่องที่แบบน่าชื่นชมมาก
อืม อ่าเรียกว่าแบบอ่ะ ก็ได้ไปทำงานกับต่างค่ายเดี๋ยวก็จะมีผลงานกับต่างค่ายอ่ะเราเห็นเรา spoil มามีการแบบรีทรีทูกันไปแล้ว
ๆครับ มี Read Through แล้ว
ก็ซอมบี้
อ่า Survival ก็ Read Through ตอนนี้ก็จริงๆอยู่ใน process ที่ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับผมเร็วๆนี้น่าจะ
อืม
มีข่าวสารให้ติดตาม
อ่าพอ
ครับ
spoil ได้ไหมเราจะเราจะเราจะตายคนต้นๆหรือท้าย
อุ้ย อันนี้เหรอผมผมว่าถ้าผม spoil แล้วผมแบบหลอกคนดูได้ไหมว่าผมอาจจะตายก่อนเนี่ย
ๆเฮ้ย
แต่ผมอาจจะไม่ได้ตายก่อนก็ได้
เรารีบไปก่อนหรือเปล่า
อ่าจริงๆคือผมตั้งแต่ Read Through มานะผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งของไทยที่น่าติดตามเลยครับเพราะว่าเราจะได้เห็น
อืม
อ่าในมุมอีกมุมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า มันมันมีอะไรที่มากกว่าหนังซอมบี้ด้วยอะแบบเนื้อเรื่องหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีแบบข้อเท็จจริงอะไรเงี้ยมา
อืม อืม
มาใช้ในเรื่องด้วยอะไรก็อยากให้ฝากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ
อืม
ใช่
ไปทำงานต่างค่ายคนเดียวไม่คิดถึงเพื่อนรักเหรอ
ก็จริงๆก็ ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแหละเราก็ไม่ได้ทำแบบ เราไม่ได้ทำงานร่วมกันเนาะไปต่างค่ายผมก็จริงๆเราก็มีแบบเอ้ยเขาก็มีถามเราบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เขาก็มี
เออเขามีถามไหมเขามีถาม
เขามีถามบ้างว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเพราะว่าแบบจริงๆคือทำงานเนาะผมทำงานกับกับโนอึลใช่ไหมก็จะเป็นอีกเหมือนเหมือนเป็นรูปแบบที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละแต่พอเราไปทำงานต่างค่ายเราต้องไปเจออ่าพี่ๆนักแสดงที่แบบเขาแบบรุ่นใหญ่พี่ซีอะไรเงี้ยพี่เจนนิสหรือว่าใครอีกหลายๆท่านเลยนะครับผมที่แบบมีประสบการณ์เยอะเงี้ยเราก็เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ว่าเราไปทำงานกับนักแสดงที่แบบที่มีประสบการณ์อะแต่เราไปทำงานกับทีมที่เขาแบบอาจจะมีประสบการณ์หรือว่าที่แตกต่าง
อืม อืม
จากที่เราเคยประสบอยู่อะไรเงี้ย
อืม เรียกได้ว่าเราเตรียมแล้วเราไปโดนเขารับน้องรับน้องอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
รับน้องเหรอ
เออเดี๋ยวเขาแกล้งหรือเปล่าหรือว่าเขาเอ็นดูเรา
โอ้ยเขาไม่แกล้งครับทุกคนน่ารักมากเอาจริงๆคือผมผมรู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่าตัวเองก็ตั้งใจมากๆเหมือนกันแล้วก็คือทุกคน
อืม
น่ารักทุกคนน่ารักหมดเลยจริงๆ
อืม
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วจะให้บอสฝากผลงานตัวเองหน่อยสิ
ได้ครับผม
แฟนๆแล้วก็ฝากบิ๊กซีให้แฟนๆมาช้อปปิ้งด้วยค่ะ
ได้ครับผมก็อยากจะฝากอ่า The Boys Next World ด้วยนะครับผมก็เป็นพี่สรัตกับน้องผู้กันนะครับผมก็มีติดตามให้เร็วๆนี้นะครับผมในเร็วๆนี้นะครับผมก็รอติดตามได้เลยนะครับแล้วก็มีอ่า Survival นะครับผมก็เรื่องนี้ผมไปอ่าไปโผล่ของค่ายดูมันดินะครับก็อยากจะฝากด้วยแล้วก็อ่าในเรื่องของงานนะครับ fan meeting เชียงใหม่นะครับผมในอาทิตย์หน้านี้ก็อยากจะฝากด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ นี่ครับทุกคน Big C Fiesta Party นะครับผมอยากจะฝากด้วยนะครับผมมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆ อีกหลากหลายเลยนะครับผมอยากเชิญทุกคนเนี่ยออกมาช็อปกันนะครับผมนี่ก็ขอขอบคุณ Big C มากๆเลยนะครับที่เชิญชวนให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
พี่มดค่ะ